สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเฟส4 Installator นะครับอ่านอย่างนี้ใช่ไหม น่าจะอ่าน Inflator นะ ฮะ เรา เริ่มจากไอ orange กันก่อนดีกว่า โอ้โย โอ้ my god เดี๋ยวนะ มันน่าจะเป็น มันเฟส4นี่นะ Ready เฮ้อ อย่า นี่ดีครับ โอ้โหไอ้คลักเกอร์ มาบอด เอ้ยมันเหมือนเดิม ทุกคน เสียงมันเหมือนเดิมครับ ไปเรีย โอ้โห โอ้โห หน้าตาเหมือนเฟสสี่ ไอ้เกร นี่มันปกติ บันละ แม่งจะเป็นเหมือนเสียงเฟส2นะฮะ เดี๋ยวผมจะชี้แจงเฟส2ให้ดู นะครับ มันมาจากเจ้าบัตรตัวนี้ นี่เลยครับ เอาเผลอไปกดเฟส3เท่านั้น ออกไปเฟส4ดิ นี่เสียงอันนี้ล่ะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่เหมือนไอไฟแดงๆใช่ไหม โอแว็กซ์ โอ้โห แม่งตาโคตรเลยอ่ะ ต่อไปสกายครับ โย โย เดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนเสียงสกายในเวอร์ชันปกติเลย อันนี้ล่ะ มิสเตอร์ซัน หน้าตาก็เหมือนเดิมแต่เสียงไม่เหมือน เดอะเป้า โอ้ my god Inspirator เนี่ย โหโคตรดีอ่ะมิสเตอร์ทีล่ะ เหมือนต้นฉบับเป๊ะเลย ไซมอน โอ้ ไม่ คือมันจะเหมือนไอ้เจ้าเลโป้ครับ เนี่ยแต่เสียงออกโทนเนี่ย X-Bit Terminator นะ ฮะ ก็สนุกเหมือนกัน ไอ้ทันเนอร์ เสียงอาจจะ ไม่ออกเข้มๆนะฮะ มิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์ โอ้โน มันสายไฟมันแตก ไอ้นี่ล่ะ ไปนี่แหละ เสียงเอกลักษณ์ดีว่ะ ไอเจวิตล่ะ เจวิตถอดฮูดครับผมสงสัยว่าไอ้แบ็คมันจะดับไหม ไม่ดับ เฮ้ย ผมสงสัยเสียงนิดนึงครับคุณ คือเสียงมันจะเหมือนแบบ เหมือนในเฟส2อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ครับ คือมันมาเฟส4ได้ยังไง เดี๋ยวผมจะเริ่มเป็นเพลงแล้วนะครับ มา เลยต่อไปโอเดนนะฮะ ไป แบตตี้บ้าง ชาร์เกอร์ ฟอร์มอต มิสเตอร์ที อย่า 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 มันดีกว่าครับ ผมดีเจ ผมจะเปลี่ยนเป็นไซมอน เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นแค่นี้นะฮะสำหรับเฟส ขอพูดอีกรอบนึงนะฮะ ก็คือเฟส C C Install Maker นะฮะบ๊ายบาย